หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สามจุดศูนย์สอง ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจุดสองสี่ แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ หนึ่งหกห้าสี่จุดหกสาม แนวต้านจะเป็นที่เดิม หนึ่งหกแปดสองจุดเก้าสาม ครับ ไปดูเซ็ตห้าสิบ นิดนึงนะครับ เซ็ตห้าสิบ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกจุดหนึ่งหก บวก สองจุดแปดสอง แนวรับจะเป็น เก้าเก้าศูนย์จุดเจ็ดหก เพิ่มขึ้นมาเนาะ แนวต้านจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าจุดสองหนึ่ง ครับ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ ตัวที่หนึ่ง เดมโก้
เดมโก้ ราคา สี่บาทยี่สิบสตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ โอเค เปิดตลาดแท่งไหนล่ะ แท่งนี้ครับ เดมโก้เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์นะครับ จากนั้นก็ยืนระยะไม่ได้ก็หล่นลงมาที่ สี่บาทสิบหก แล้วตีกลับขึ้นไปปิดที่ สี่บาทยี่สิบ ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของเดมโก้จะเห็นว่ามีแท่งทยอยขายออกเป็นแท่งแดง แต่ว่าสองแท่งตรงนี้ทำให้เดมโก้ปิดเขียวครับ
เดมโก้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนและสื่อสารโทรคมนาคม
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่บาทสิบหก สตางค์ครับ แนวต้าน สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ก็คือตรงนี้แหละ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ครับ สำหรับ เดมโก้ ตัวต่อไป เอสโซ
เอสโซ่ ราคา แปดบาทสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ เอสโซ ทยอยเดินทางเหมือนภาวะน้ำมันตลาดโลกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทยี่สิบ สตางค์แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ แปดบาทสิบห้า ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอสโซ จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ากับสลับกับขายออกแต่ว่า สี่ห้า แท่งสุดท้ายตรงนี้ ทำให้ เอสโซ ปิดเขียวครับ
เอสโซ่เป็นหุ้นไซด์เวย์ เอสโซ่เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงกลั่นปิโตรเลียม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
นี่ของแพงเลยนะ แนวรับ เจ็ดบาทเก้าสิบแปด สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ครับ ถ้าทะลุตรง แปดบาทยี่สิบ ได้นะ เดมโก้จะเป็นแนวต้านใหม่ที่ แปดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ครับ ตัวต่อไป ยูโป
ยูป้า
อ้าวยูป้าล่ะ
ยูป้า ราคา สามสิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก สาม สตางค์ค่ะ
มันก็เดมโกเอสโซยูโปไงอ่าเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบ สตางค์นะครับแล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สามสิบเก้า สตางค์ ไปดู รายหนึ่งนาทีของยูป้านะครับจะเห็นว่า แบบนี้ก็ sideway เพื่อที่ที่จะพยายามยืนระยะที่ สามสิบเก้า สตางค์ให้ได้นะครับ
ค่ะ ยูป้าเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจพลังงาน
อืม
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ
โอ้โหแนวรับ สามสิบหก สตางค์แนวต้าน สี่สิบ สตางค์ครับถ้าก็คือตรงนี้แหละถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบสาม สตางค์สำหรับยูป้า ตัวต่อไป ที เอช
ที เอช ราคา สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
อันนี้ไม่มีสายกลับตัวเลยนะลูกมีเขียวล้วนๆเลยเอาเลือกเอาเขียวล้วนๆมาเลย เปิดตลาดหล่นก่อนนะครับ ที เอช หล่นลงมาต่ำสุดที่ สาม บาทเท่าไหร่เนี่ย สิบสี่สตางค์แล้วก็สะสมครับเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่
สิบสี่
สามบาทห้าสิบหก นะครับจากนั้นก็เทลงมาที่ สามบาทสี่สิบ แล้วกลับขึ้นไปปิดที่ สามบาทสี่สิบแปด ครับไปดู รายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามี แท่งทยอยซื้อเข้าขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ ที เอช ปิดเขียวครับ
ที เอช เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สามร้อย ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ครับขออภัยครับ สามบาทสี่สิบสอง นะแนวต้าน สามบาทห้าสิบหก สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นก็คือตรงนี้ สามบาทห้าสิบหก นะครับถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบ สตางค์ครับ
แต่ว่าเขาติด Cash Balance ที หนึ่ง จะหลุดวันที่
อืม
สิบแปด มีนาคมค่ะ
โอ้โหอีกนานเลยแต่ว่าซิ่ง ตัวต่อไป เอส เทค
เอส เทค ราคา สามบาทหก สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปเลยช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาครับสูงสุดที่ สามบาทสิบสอง สตางค์แล้วก็ ทิ้งลงมาครับต่ำสุดที่ สองบาทแปดสิบแปด จากนั้นจากตรงนี้ไปครับทยอยสะสมขึ้นไปนะครับมีแต่แท่งเขียวนะสำหรับ เอส เทค ครับ ไปดูรายหนึ่งนาที ซื้อเข้าสลับขายออกแต่ว่าสี่แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ เอส เทค ปิดเขียวครับ
เอส เทค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีต ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ครับแนวต้าน สามบาทสิบสอง สตางค์ตรงนี้นะครับถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสามสิบสอง สตางค์ ตัวต่อไป เจ เอส พี
เจ เอส พี ราคา หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ วันนี้บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ volume peak มากเลยนะครับ ฝากเพื่อนไปดูด้วยนะครับ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นก่อนนะที่ หนึ่ง บาทถ้วน จากนั้นก็ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสตางค์ยืนระยะไม่ไหวก็หล่นลงมา ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ ตรงเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบเก้า สตางค์ตรงนี้นะ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ครับ ไปดูราย หนึ่ง นาทีจะเห็นว่ามีแท่งสลับซื้อเข้าสลับขายออก แต่ว่าแท่งนี้ทำให้ เจ เอส พี ปิดเขียวครับ
เจ เอส พี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ เก้าสิบหก สตางค์ครับ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบ สตางค์ครับ สำหรับ เจ เอส พี ตัวต่อไป อาร์ เอ็ม แอล
อาร์ เอ็ม แอล ราคา หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ วันนี้บวก สิบสาม สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปเลย สูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด แล้วไม่หล่นด้วยนะ
ค่ะ
ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้านะครับ แต่ว่ามีแท่งขายออกอยู่ สามสี่ แท่งนะครับ แต่ว่า สอง แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ อาร์ เอ็ม แอล ปิดเขียวครับ
อาร์ เอ็ม แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทสอง สตางค์ครับ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ก็คือจุดสูงสุดของเขาในช่วงนี้ก็คือ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์นี่แหละ
ค่ะแต่ว่าเขาอยู่ในโซน
ครับ
overbought
ก็คือมีการซื้อขายกันมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
ก็เสี่ยงกันนะครับ ตัวต่อไป ที ที ซี แอล
ที ที ซี แอล ราคา ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ค่ะ
อ่ะตัวนี้เหมือนติดสแกนเราใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ติดสแกนเราเมื่อวันที่เท่าไหร่พ่อจำไม่ได้ เมื่อวันที่ช่างมันเถอะ <laughs> ก็ฝากเพื่อนกลับไปดูนะครับ เปิดตลาดหล่นก่อนนะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หล่นลงมาที่ ห้าบาทสี่สิบห้า นะครับ จากนั้นก็ดันกลับขึ้นไปไซด์เวย์สะสม แล้วก็ไปปิดเขียวที่ ห้าบาทหกสิบห้า ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ ที ที ซี แอล จะเห็นว่า สาม แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ ที ที ซี แอล ปิดเขียวครับ
ที ที ซี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบวิศวกรรมและจัดหาเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นวันพักของเขานะ เพราะว่าเขาซิ่งมารอบที่เราสแกนเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาพักอยู่สองวันนี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดก็นี้ก็ถือว่าเป็นวันพักอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลนะครับสำหรับ ที ที ซี แอล ใครที่ถือไว้ตั้งแต่วันที่ติดสแกนเราก็น่าสนใจครับว่าจะไปต่อไหม
แต่ว่าเขาก็อยู่ในโซน overbought เหมือนกัน
โอ้ก็ฝากเพื่อนนะครับ ระมัดระวังแนวรับ ห้าบาทห้าสิบสี่ สตางค์แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ครับสำหรับ ที ที ซี แอล ตัวต่อไปปรีชา
ปรีชา ราคา สองบาทสิบหกสตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ปรีชาก็เริ่มดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสามสิบ นะครับ ตรงนี้แล้วก็หล่นลงมาปิดหล่นลงมาต่ำสุดก่อนที่ สองบาทสิบสอง แล้วกลับขึ้นไปปิดที่ สองบาทสิบหก ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งสองแท่งสุดท้ายตรงนี้ ถือว่าตรงนี้เป็นจุดแดงก็ถือว่ายังไม่เยอะ แต่ว่าทำให้ปรีชาปิดเขียวครับ
ปรีชาเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ตัวนี้หุ้นซิ่งของจริงนะ ก็คือแบบขึ้นขึ้นเร็วแล้วทิ้งเร็วด้วยอ่า
ทิ้งเร็ว
ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ แนวรับ สองบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทยี่สิบสาม สตางค์ครับ สำหรับปรีชา ตัวต่อไป สิริ
สิริ ราคา หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดมันไซด์เวย์ทั้งวันนะ เพราะว่านะ สำหรับสิรินะ
ค่ะ
ไซด์เวย์ทั้งวัน แต่ว่ามันมีวอลลุ่มเยอะเหรอลูก มันเลยติดสแกนนะหรือยังไง เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า แล้วก็เทลงมาที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง แล้วก็กลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ เนาะ
ค่ะ
ดูรายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งเล็กๆ เขียวเล็กๆ ทยอยซื้อเข้า แต่ว่า สามแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้สิริปิด ปิดไม่สวยครับ ปิดไม่สวย
สิริ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
เหมือนสิริเขาจะไปลงทุนในเหรียญดิจิตอลด้วยนะ สิริฮับโทเค็น ลูกเคยได้ยินไหม
ค่ะ
อ่า แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ ตัวต่อไป บี จี ที
บี จี ที ราคา สองบาทยี่สิบสตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มันติดสแกนเราบ่อยนะเมื่อรอบที่แล้วก็ติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดมา สองสาม วันติดตลอดด้วยนะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็หล่นลงมาก่อนนะที่หนึ่งบาทแปดสิบเก้าสตางค์จากนั้นก็ไซด์เวย์แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่สองบาทยี่สิบนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
สองบาทยี่สิบ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บมีแท่งเดียวนะครับ สีแดงแท่งเดียวทำให้ บี จี ที ปิดเขียวครับ
บี จี ที เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูป ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทสิบเอ็ด สตางค์แนวต้าน all time high ใช่ไหม สำหรับ บี จี ที ครับ
แต่ว่าเขาติด Cash Balance ที หนึ่ง จะหลุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ
อืมแต่ก็ยังเป็นเป็นเทรนด์ที่แบบขึ้นพักแล้วก็ไปขึ้นพักแล้วก็ไปเนาะ
ขึ้น ค่ะ
ตัวต่อไปอาริน
อาริน
หรือเอรินนะครับ
เอลิน ราคา สามบาทหกสตางค์ วันนี้บวก เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
โอ้โห ชนลิงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปเลย สูงสุดเลยครับเหมือนจะชนช่วงบ่ายด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ชนเวลาเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณบ่ายสี่โมง
มันชนรอบแรกก่อนบ่ายสี่โมงแล้วก็ชนแล้วก็ทิ้งลงมาจากนั้นก็ดันกลับขึ้นไปชนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอลิน เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์แนวต้าน all time high ครับสำหรับเอรินเขาเปิด ceiling ใหม่ไปที่เท่าไหร่
เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ
โอ้ข้อมูลเป๊ะมากเลย
เอลิน เขาติด Cash Balance ด้วย
อ่า
ที สอง
ขึ้นที่สอง
ขึ้น ที สอง
อ่า
จะหลุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
มันมีตัวไหนตัวหนึ่งที่ขยายอ่ะ
โมโน
อ๋อโอเค
แล้วเอลินก็อยู่ overbought ด้วย
อ่าอยู่ส่วน overbought นะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับ ตัวต่อไปหุ้น Warrant ติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ บี ที เอส Warrant แปด
บี ที เอส Warrant แปด ราคา ห้าสิบเจ็ด สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยัง sideway นะครับแล้วก็เริ่มมาเดินทางช่วงตลาดบ่ายเนาะ Open to ครับเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ห้าสิบเจ็ดสตางค์แล้วไม่หล่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปดูรายหนึ่งนาทีครับจะเห็นว่าตรงนี้มีแท่ง สามสี่ แท่งทยอยเข้าเก็บทำให้ บี ที เอส Warrant แปด ปิดโดดครับ
บี ที เอส Warrant แปด มี Value ราย Day อยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ
แนวรับห้าสิบห้าสตางค์แนวต้านห้าสิบเก้าสตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบสอง สตางค์หรือจุดหกสองนะ
ค่ะ
สำหรับ บี ที เอส Warrant แปด มันมีตัวหนึ่งที่มันติดสแกนเราแหละแต่ว่ามันมันเหมือนมันมีสัญญาณแล้วมันก็หายไปก็คือ บี ที เอส Warrant เจ็ด นะ
เจ็ดใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ครับ นี่ข่าวอะไรไม่รู้
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าสองตัวก็คือ แจ๊ส จำนวน ห้าสิบหก ล้านบาท แล้วก็
อ่า
วี จี ไอ ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีหุ้นขยาย
อะไรต่อ
Cash Balance ก็คือโมโน
อืม
ก็คือ ที สอง เหมือนเดิมแต่ว่าขยายไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
อืมวันนี้โมโนก็เหมือนจะแบบตีกลับไปปิดโดดช่วงท้ายตลาดด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือ ยูป้าวอลเลนสองค่ะ
เป็นหุ้น Warrant นะครับมีหน้าวันนี้ยูป้าซิ่งจัดประหลัดบอกเลยนะครับหุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาดสิบนาทีแรกช่วงบ่ายเราสแกนบ่ายให้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นะแต่ว่า
ค่ะ
ลงในกลุ่ม ไลน์ นะครับท่านที่ท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญครับเพราะว่าเราจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างไม่ใช่ลิงก์เขาเรียกว่าติด
ไอ ดีไลน์
ไอดีไลน์ ไว้นะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับคุณโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ